อย่าได้ลืมเลือนน้ำพริกน้ำแกงถ้วยเก่า มันหล่อเลี้ยงเรา
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเพจสวนอินทร์เรียนรู้นะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับที่จะทำให้รู้ว่าคณิตศาสตร์อยู่ใกล้ตัวนะครับ ระหว่างที่ผมขับรถอยู่เนี่ยติดไฟแดงนะครับอยู่ที่ในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับก็นั่งมองตึกนะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงแรม บี ทู นะครับก็ นึกถึงโจทย์อยู่ข้อหนึ่งนะครับเวลาสอนเด็กๆว่าเอ้ย เวลาที่มีคนอยู่บนตึกเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่เนี่ยนะครับแล้วพอสักพักรถคันนี้เคลื่อนไปข้างหน้านะครับเป็นระยะทางเท่านี้เป็นมุมเท่านี้เราก็สามารถหาระยะทางหรือหามุมตรงนี้ได้ นะครับว่ามันห่างจากตึกเท่าไหร่ เป็นยังไงใช่ไหมครับอยากรู้นะครับไปดูกันในคลิปครับผม
ครับแล้วก็มาดูในลักษณะของโจทย์นะครับอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับที่เป็นการมองนะครับจากมุมต่างๆว่ามีระยะห่างเท่าไหร่นะครับอ่ะเขาบอกว่าอิงฟ้ายืนบนตึกสวนอินสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรมองเห็นรถสองคันนะครับในแนวเดียวกันเป็นมุมก้มสามสิบและหกสิบองศาตามลำดับอยากทราบว่ารถสองคันนี้อยู่ห่างกันเท่าไหร่นะครับมาดูลักษณะของภาพจำลองก่อนเลยครับอ่ะ เนี่ยผมสมมุติให้นี่เป็นตึกที่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับจากนั้นก็มีรถสองคันจอดกันห่างกันอยู่นะครับระยะหนึ่งนะครับเราสร้างสามเหลี่ยมมาก่อนเลยสมมุติเป็น A B C D เพื่อให้สมมุติอธิบายให้ได้ครับจากนั้นก็บอกว่าเป็นมุมก้มคุณต้องหาเส้นสมมุติก้มลงมาครับสามสิบองศาตรงนี้ต้องเป็นสามสิบด้วยด้วยเหตุผลมุมแยงนะครับของเส้นขนานใช่ไหมเอามาผสมกันอีกต่อไปถ้าทั้งหมดตรงนี้หกสิบตรงนี้ก็หกสิบด้วยเหตุผลมุมแย้งแต่ครับแต่ทั้งหมดหกสิบเหลือตรงนี้อีกเท่าไหร่ครับสามสิบพอตรงนี้เป็นสามสิบคุณดู A B D เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุมที่ฐานเท่ากันจึงทำให้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือระยะ x ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น x ระยะห่างเท่ากันเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้านประกอบมุมยอดต้องมีค่าเท่ากันจบเลยครับเรามาหาค่า x อันนี้แทนเพราะว่ามันเท่ากัน จากมุมหกสิบองศามุมหกสิบองศาของค่าตรีโกณข้ามฉากมาเลยข้ามฉากคือไซน์ของมุมหกสิบข้ามคือหนึ่งร้อยห้าสิบฉากคือ x แทนค่าครับไซน์หกสิบคือรูทสามส่วนสองนะครับแก้สมการย้าย x ขึ้นไปครับ x ก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบคูณกับสองส่วนรูทสามนะครับวัดก็จะเท่ากับสามร้อยส่วนรูทสามแต่เวลาตอบเขาไม่นิยมให้ตัวส่วนติดค่ารากที่สองคูณก็คูณรูทสามเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับคูณก็ได้มาเป็นสามร้อยรูทสามส่วนสามและนะครับตัดทอนไปเป็นหนึ่งร้อยรูทสามก็จะเป็นคำตอบ นี่ครับคณิตศาสตร์ใกล้ตัวแค่มองเราสงสัยว่ามันห่างกันเท่าไหร่ก็เอามาคิดได้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรรอติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ